สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมลุงโจ๊กครับ วันนี้มาหากับข้าวครับ ในเวลาเร่งด่วน เพราะว่า สั่งมาแล้ว สั่งที่ดักมาครบ10 อันแล้วนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้นี่เป็นเหยื่อนี่นะครับ เป็นเหยื่อจากที่ว่าเราไปตกปลามานะครับ แล้วก็เอามาดักกุ้งต่อเลย ดักกุ้งดักปลาทูต่อนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ10 อันว่า จะได้กับข้าวหรือเปล่า แล้วก็เอาอาหารปลาดุกนะครับ เอาอาหารปลาดุก ผสมเข้าไป วันนี้สั่งมา50 บาท อัน50 บาทนะครับที่สั่งมา สัก10 อัน พอดีไปขายน้ำอ้อยเจอฝนนะครับ เจอฝนฝนตก ก็เลย หนีมานะครับ แล้วก็มานี่นะครับ มาหากับข้าวนะครับ นี่ ใส่อย่างนี้เลยนะครับ ใส่ให้มันนอนอยู่ก้นตรงนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวเราไปดักกัน ไปหากินง่ายๆกับลุงโจ๊กครับ ใกล้แล้วใกล้จะพังแล้ว มัดไปหน่อยนะครับ เพราะว่า เผื่อปลาตัวใหญ่มันเข้า เอ๊ะวันนี้ผักกระโดนไม่มียอดเลยนะเนี่ย ผักกระโดน มีหน่อยๆนะครับ นี่ หน่อยๆผักกระโดนไม่มียอดอ่ะ
แมลงกินหมด
โดนตัวอะไรกินหรือเปล่า โอ้ได้เหงื่อเลยครับ ก็ลงไปแล้วนะครับ10หลัง 10หลังลงไปแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง กับการหากับข้าวง่ายๆนะครับ กับลุงโจ๊กพรุ่งนี้มาเจอกันครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับสำหรับทริปหากับข้าวง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ที่ดักไว้ว่าจะมีผลงานกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ จะมีกับข้าวกินหรือเปล่า กับเหยื่อตกปลาเหลือๆนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่แน่นะไม่แน่ โอ้ พอได้เลยนะครับ มีทั้งปลาซิวนะครับ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้งครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนครับ นี่นะครับ อันแรกครับ โอ้ นี่ครับ ปลาซิวครับปลาซิวตัว ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็กุ้ง สวยๆเลย มาเดี๋ยวดูอันต่อไปครับ ที่สองนะครับ นี่ครับ โอ้หมานะครับวันนี้ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวงามๆครับไปเดี๋ยวไปดูอีก8หลังที่เหลือที่อยู่ในบ่อนะครับ แล้วเดี๋ยว ไปคอยดูผลงานกันที่บ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปยามในบ่อกันครับ โอ้โหหมานหมานหมาน <laughs> ได้ขึ้นมาแล้วครับนี่ไอ้บู ปลาบูน้อยนะครับไซส์งามๆ <laughs> เดี๋ยวไปปล่อยมันเอาไปปล่อย
เอาไปต้มยำ
<laughs> เอาไปปล่อยครับนี่แล้วก็ นี่นะครับ
กุ้ง
กุ้งปลาซิวนะครับนี่ รวมๆกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูผลประกอบการรวมนะครับที่บ้านนะครับเพราะวันนี้ มาคนเดียวยุ่งๆหน่อยก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน สวยๆเลยนี่ นี่นะครับวันนี้โอ้โหหมันเลยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวไปดู ผลประกอบการรวมนะครับที่บ้าน เดี๋ยวตกว่าเก่าๆนี่อย่าทิ้งนะครับเอามาใส่กุ้งครับ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม นะครับนี่ผมว่าแบบนี้ดีกว่า1 2 3 4 5 6 6ช่องนะครับ เอาแค่6ช่องพอแล้วครับ6ช่องแล้วก็ที่เป็นมัดอยู่ตรงท้ายนะครับ นี่ครับผมว่ามันแน่นหนากว่านะอุปกรณ์เขา มันทนกว่านะครับแล้วก็เราเอาเหยื่อใส่ตรงข้างล่างนี้เลยครับง่ายกว่านะครับถ้าใครจะสั่งมาใช้ก็ ผมแนะนำนะครับแบบนี้ครับ6ช่องพอแล้วครับ เรียบร้อยครับ สำหรับ10อันนะครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้โหนี่ หมานเลยนะครับวันนี้โอ้โหได้เพียบเลยครับได้จะ หลายเมนูเลยนะครับนี่ โอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันหมานเลยนะครับใส่ สวยๆเลยครับ โอ้นี่ เห็นไหมครับแค่10อันนะครับก็ถือว่า ได้กับข้าวนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้โอ้โหก้อยกุ้งด้วยแล้วก็ ต้มนะครับต้มใส่หน่อไม้ดองด้วยนะครับยังไงก็ฝากช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยแล้วเดี๋ยวพบกันนะครับว่าทริปหน้าผมจะพาไปหากับข้าวแบบไหนอีกนะครับหากินง่ายๆกับลุงโจ๊ก ขอบคุณครับ